สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราได้ สี่ ตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมรายการฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แก่แชมป์ล่าสุดของไทยลีกสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงคอกอันดับสองของไทยลีกที่ได้ไปรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนอีกสองทีมนั้นได้แก่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และก็การท่าเรือนะครับ ที่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟ โดยต้องไปเจอทีมจากจีนนะครับ โดยรอบเพลย์ออฟจัดเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ การท่าเรือนั้นต้องไปเยือนกับเจ๋อเจียงกับจีนนะครับ และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นต้องออกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอจากจีนเหมือนกัน หากใครเป็นฝ่ายชนะนั้นจะได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มโดยทันทีเลยนะครับ จะเตะเพียงแค่นัดเดียวในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากชาวอาเซียนนั้นได้เห็นตัวแทนของประเทศไทยทั้งสี่ จะได้เป็นตัวแทนไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ต่างมีความเห็นมากมาย เราไปฟังคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียน คอมเมนต์ของคนท่านนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมสโมสรประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลย ขอให้โชคดีปทุมยูไนเต็ดจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ จะมีสนามเหย้าเยือน หรือจะเป็นแค่สนามกลาง น่าจะหมายถึงการเพลย์ออฟนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อมาเลยนะครับ พลังของลีกอินโดนีเซียนั้นคืออะไร คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อมาเลยนะครับว่า มาเลยตัวแทนของประเทศไทย สโมสรจากอินโดนีเซียจะตามคุณไป คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ขอให้ทีมอื่นๆในอาเซียนด้วย มีทีมไหนที่ได้ไปบ้าง คอมเมนต์ท่านนี้พูดถึงสโมสรมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ เจ ดี ที กำลังตามไป สโมสร เจ ดี ที นั้นเป็นแชมป์ซุปเปอร์ลีกของมาเลเซียนะครับ เจ ดี ที นั้นคือสโมสรยะโฮดารูฮัสซินนะครับ คอมเมนต์ของคนท่านนี้มาเปรียบเทียบนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลย สโมสรลีกจีนค่อนข้างอ่อนแอ เมื่อเทียบกับสมัยก่อน ดังนั้นฉันเชื่อว่าทั้งคู่ประเทศไทยจะชนะและผ่านเข้ารอบสุดท้าย มาเลยประเทศไทย คอมเมนต์ท่านนี้เป็นของเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ท่านนี้สงสัยเกี่ยวกับไทยลีกที่ได้สี่ทีมนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ สี่ทีมเลยเหรอ คอมเมนต์ท่านนี้ชมเกี่ยวกับไทยลีกนะครับ คอมเมนต์ท่านต่อไปเลย การแข่งขันฟุตบอลอาชีพของไทยนั้นจัดได้ดีมาก ดังนั้นจึงสร้างผู้เล่นไทยที่พัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน และมีระบบแบบแผนการแข่งขันฟุตบอลอันดับหนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ท่านนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปเลย ไม่สามารถหวังอะไรได้มากกว่านี้จากลีกอินโดนีเซียของฉัน คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ แรงกิ้งขับไทยตามเวียดนาม ทำไมถึงได้สี่สโมสรล่ะ คอมเมนต์ท่านนี้พูดถึงนักเตะเวียดนามคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ อยากเห็นแบ็กซ้ายทีมชาติเวียดนามมาเล่นไทยลีกจัง จำชื่อเขาไม่ได้ว่าชื่ออะไร แล้วก็มีคนมาตอบกลับเลยนะครับว่า เขานั้นชื่อดวนบันเฮา คอมเมนต์นี้พูดถึงไทยลีกโดยรวมนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ เห็นได้ชัดว่าลีกของพวกเขาได้รับการพัฒนา และมีการแข่งขันเช่นเดียวกัน กับการแข่งขันในลีกยุโรป ได้รับการจัดสรรมากขึ้น เช่น อังกฤษ สเปน หรืออิตาลี คอมเมนต์นี้ตัดพ้อนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ อินโด ขอแค่หนึ่งเถอะแชมเปี้ยนลีก คอมเมนต์นี้ชมไทยลีกนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ไทยลีกแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ทำไมไม่มีตัวแทนของกัมพูชา หรือพวกเขาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คอมเมนต์แฟนๆบอลอาเซียนคนต่อไปเลยนะครับ พูดตามตรง thailand ลีกคือลีกที่มีคะแนนสูงเกินจริง แม้จะได้เป็นตัวแทนใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก พวกเขานั้นจะเป็นตัวตลกแห่ง เอ เอฟ ซี แล้วก็มีคอมเมนต์มาเชิงอธิบายคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่า ลีกของพวกเราอยู่อันดับเก้าของเอเชีย และปีที่แล้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ด ก็ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศของโซนตะวันออก และก็แพ้ให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ที่เป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเท่านั้น แล้วก็มีคอมเมนต์ต้นเรื่องมาตอบกลับด้านบนนี้อีกว่า แต่สี่ทีมมันก็มากเกินไปนั่นแหละ คอมเมนต์แฟนๆอาเซียนคนต่อไปเลยนะครับ โอเคเลย การท่าเรือ เอฟ ซี แล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดลุยไปเลย คอมเมนต์อาเซียนต่อมาเลยนะครับ บุรีรัมย์ love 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 คอมเมนต์คนต่อไปนะครับ พวกเขานั้นเป็นชาวเขมร คอมเมนต์ของคนท่านนี้มาเปรียบเทียบไทยลีกกับเวียดนามนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับว่าสำหรับผมประเทศไทยนั้นเป็นที่หนึ่งในระดับสโมสรและทีมชาติในภูมิภาคเสมอมา ประเทศต่างๆควรเรียนรู้พวกเขา โดยเฉพาะเวียดนาม ควรเรียนรู้วิธีการสร้างและพัฒนาสโมสร และการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ไทยมีสี่ทีมในขณะที่เจลีกนั้นได้เพียงแค่สามทีม คอมเมนต์แฟนๆบอลอาเซียนคนต่อมาเลยนะครับว่า แล้วกัมพูชาล่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนๆบอลอาเซียนนะครับ หลังเห็นสี่ตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ ในขณะเดียวกัน ลีกอินโดนีเซียมีแค่สองทีมสำหรับเพลย์ออฟมันน่าอาย จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนๆบอลอาเซียนนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องและเพจ Start Comment ได้เลยนะครับ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Start Comment ต่อไปด้วยนะครับ และสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน